สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับผม เราจะมารีวิวรถ Suzuki Carry คันนี้กันนะครับผม เพิ่งเข้ามาใหม่ครับคันนี้ คันนี้นะครับเป็นปี 16.16 แท้เลยนะครับผม 16.16 นะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ สภาพสวยเลยนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ ไม่เคยทำสีนะครับผม สีเดิมๆทั้งคันเลยนะครับผมคันนี้ เครื่องดีเดินเรียบนิ่งเลยครับผม รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ สภาพเครื่องจะไม่ช้ำนะครับผมจะสมบูรณ์นะครับผม ปี 16 นะครับผมมือแรกนะครับ ตัว L อยู่นะครับผมน็อตไม่มีขยับ น้ำยาหล่อเย็นเรียบร้อยนะครับ คันหน้าจะเป็นสีเทานะครับผม สติกเกอร์เดิมอยู่ ตัว R อยู่นะครับผม น็อตไม่มีขยับแน่นอนนะครับ ปี 16 มือแรกไม่เคยติดแก๊ส วิ่ง 90,000 กว่าโลหายากนะครับ สภาพนี้ ส่วนใหญ่จะเจอติดแก๊สหมดนะครับผม ตัวนี้จะมี liner นะครับ สามารถเปิดได้ 3 ด้านเลยนะครับผม เบาะเดิมๆนะครับ ไม่มีขาด คอนโซลสวยนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วน พลาสติกบังแดดยังอยู่นะครับผม รถไม่ขยับนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ เดินเงียบเรียบนิ่งเลยครับผม สภาพเครื่องดีครับ ท่อแคทยังอยู่นะครับ 2 ลูก คันนี้นะครับปี 16 ไมล์ 90,000 กว่าโลไม่เคยติดแก๊สนะครับผม ราคาจะอยู่ที่ 155,000 บาทเท่านั้นนะครับผม สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 085-236-9000 นะครับ ขอบคุณมากครับ